เลย เพราะว่าอยู่นี่มันมีต้นกล้วยตานีอยู่สองต้น
อืม บ่
เพราะว่าไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วก็ไปไหว้กล้วยตานี
ครับ
จุดธูปเพิ่น แล้วก็งวดสุดท้ายนี่ ขึ้น02มาเป็นเดือนเกือบเดือนเลย10เกือบ15มื้อเลย
งวดที่ผ่านมาบ่หัน
แต่ปัด ที่งวดที่ผ่านมาวังหันแต่กลับมาเปลี่ยนมือสุดท้าย จาก2มาเป็น06นี่06นี่เต็มเต็มเลยถือเต็มเต็มไม่ได้บอกผู้ใดนะ
ครับ
แต่แฟนน่ะไปซื้อเอง
อืม
ครับ
เพิ่นถือตรงๆเลย88เพิ่นก็ได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
สวัสดีครับลุงอวบครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ลุงอ้วบเนาะ
โอ้
แมน
ครับ
ได้ยินได้ข่าวแต่เขาว่า
หมอแมนไทยบ้าน
เออ
ซามา
ไทบ้านเพิ่นซา
ไทยบ้านซาว่าถือเลข ถือจังใดแบบใดมาอยู่นี่จังใดแบบใดจังใดครับก็ว่าถือมาตลอดถือมา เกือบปีนะบ่ครับนี่
มาอยู่นี่ได้7 เดือนก็ถือสุงวด
อืมแต่ก่อนบ่ได้อยู่นี่
แต่ก่อนไม่ได้อยู่นี่แต่ก่อนนี่อยู่กรุงเทพ
โอ้
แล้วก็หัวได้กลับลงมาบ้านเฮามาเฮ็ดสวน
ครับ
มาเฮ็ดสวน
มาเฮ็ดสวนมาปลูกผักปลูกบักทั่วขายอยู่นี่นะ
มาแปลง
มาเฝ้าธงอยู่นี่7 เดือนแล้ว
7 เดือนนี่
มาอยู่นี่7 เดือน
แม่น
ครับเป็นจังไดครับมาพอมาอยู่ในสถานที่ตรงนี้แล้วครับพื้นที่ ภูมิเจ้าที่เพิ่นเป็นจังไดครับ
มันก็ แต่ ภูมิเจ้าที่เพิ่นดีเพิ่นให้โชคให้ลาภสุงวดได้สุงวด
ในทุกงวด
อืม
แม่นแต่
ถือมาทุกงวดบ่ครับ
แม่นถึงมาสุงวดแต่หังบ่ได้หลาย
อืม
เพราะว่าทั้งนี้บ่ค่อยเล่นหวย แต่แฟนน่ะเป็นคนเล่นก็เล่นบ่หลายแต่แฟนน่ะถือทุกงวด
อืม อ๋อแม่บ้านนี่เป็น
อ๋อ
แม่บ้านเป็นผู้ซื้อ
ผู้ซื้อ ครับ
ซื้อ
ถือทุกงวด
ถือทุกงวด
ทั้งล่างทั้งบน3โตก็ถือ ที่มาอยู่นี่7 เดือน
ครับ
มาอยู่เดือนแรกก็ถือเลยแม่นบ่ได้ข่าวอ่ะ
มาอยู่เดือนแรกคือ77นี่ตรงเป๊ะเลย
อืมงวดแรก
77 นี่เป๊ะเลยให้ตัวเดียวเลย หลายคนอยู่บ้านเฮาถือหลายอยู่
ครับ
งวด77
แต่บ่เคยบอกผู้ใด
แต่หังบ่บอกผู้ใดให้ไปซื้อน้ำเพิ่นก็
เวลาซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นฮู้
บอกเพิ่นฮู้เพิ่นเลยก็ซื้อน้ำ
เพิ่นก็เลยถามว่าได้เลขมาแต่ไสจังซี่บ่เพิ่นก็เลยซื้อน้ำ
งวดที่แล้วนี่ 77นี่มาเดือนแรกได้เลย้ 77
โอ
มาอยู่ในเทื่อแรกถือ77เลย
ถือ77มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนี่ เป็น77นี่ตัวแรกเลย
อืม
แล้วตัวที่สองก็คือ54งวดที่สอง
ครับ
เห็นกับตัวเลยเห็นกับตัวที่มันขึ้นมาจาก ต้นกล้วยตานีเลยเพราะว่าอยู่
อืม
อืม
นี่มันมีต้นกล้วยตานีอยู่สองต้น
บ่
เพราะว่าไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วก็ไปไหว้กล้วยตานี
ครับ
จุดธูปเพิ่น แล้วก็งวดสุดท้ายนี่ ขึ้น02มาเป็นเดือนเกือบเดือนเลย10เกือบ15มื้อเลย
งวดที่ผ่านมาบ่หัน
แต่ปัด ที่งวดที่ผ่านมาวังหันแต่กลับมาเปลี่ยนมือสุดท้าย จาก2มาเป็น06นี่06นี่เต็มเต็มเลยถือเต็มเต็มไม่ได้บอกผู้ใดนะ
ครับ
แต่แฟนน่ะไปซื้อเอง
อืม
ครับ
เพิ่นถือตรงๆเลย88เพิ่นก็ได้
ส่วนมากนี่ ได้เห็นตามอันนี้เรียกว่าเป็นความฝันครับ
เห็น บ่เห็นตามนี่เลยเห็นโลดเลขขึ้นเลย
เห็นเป็นตัวเลย
เห็นเป็นโตเลขขึ้นเลยบ่ขึ้นจากหน่วยกล้วยกับต้นกล้วย แล้วก็ผลไม้ทุกอย่างอยู่ในสวน
อยู่ในพื้นที่เนี่ย
อืม
ในพื้นที่นี่
ครับ
บ่ว่าที่เป็นบักม่วง งวดที่ออก32นั่นก็ เห็นจากหน่วยบักฮุง
อ๋อ นึกว่าจะเป็น
เต็มๆเลย
นึกว่าเป็นความฝันนึกว่าไอ้เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิอยู่นี่เข้าฝันบอกเลข
บ่มีบ่ความฝันนี่ บ่เพิ่นบ่ได้เข้าแบบนั้น
เพิ่นจะให้เห็นแบบ
เพิ่นให้เห็นแบบอยู่กับผลไม้ทุกอย่างอยู่ในสวน
แต่ที่สังเกตเห็น
อืม
สังเกตเห็นปุ๊บจังบัก จังเห็นหน่วยบักฮุ่งสุกจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ อืม
มันนี่เฮาก็เห็นตัวเลขขึ้นอยู่หั่นเลย
อ๋อ
เฮาก็ปล่อยบักฮุ่งลงมาเมื่อใดคันเพิ่นที่ให้เฮาก็เห็นจากแบบนั้น
ส่วนมากผู้ใดสิเป็นคนเห็นแม่นลุงอวบหรือว่า
เจ้าของนี่เป็นคนเห็นเจ้าของนี่เป็นคนเห็นแต่นี่เราก็ถ่ายคลิป
โอ้ อืม
ไปให้แฟนเป็นคนซื้อ
ครับ
เพราะว่าเจ้าของนี่บอกได้ แต่ว่าไปเสี่ยงดวงนี่ ซื้อบ่ถือจักเที่ย
<laughs>
คือดวงการซื้อบ่มีแต่ดวงบอกคนนั้นได้
อ๋อ ดวงของคนใด
อืม
บอกคนแนะนำคนนี่บอกได้
คือเห็น
แต่ เห็นเจ้าของเนี่ยเป็นคนเห็นเอง แต่แบบ คันว่าที่ไปซื้อนี่สิบ่ถือเลย คือให้คนอื่นได้แต่เจ้าของห้ามเล่น
อ๋อ ครับ
นี่คืออาจจะเป็นกฎอีกอย่างหนึ่งก็ได้
ตั้งแต่มาอยู่นี่7 เดือนนี่ถือสูงหมดเลย
ถือสงวด บ่ สามตัวก็ถือสามตัวตรงๆนี่ถืออยู่สองเที่ย
ครับ เออ แต่สองตัวนี่ถือมาตลอด
ถือมาตลอดขันมันสองตัวนี่ แต่งวดที่แล้วที่เห็นสุดท้ายว่างหัน88กับ06 อันนี้ก็ได้ทั้งล่างทั้งบน
ได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้88กับ 06 อีก
88 ก็ได้กับ06ก็ได้
แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ
เจ้าของบ่ซื้อมันเขาบอกว่าเจ้าของนี่บ่
มีแต่แฟนซื้อ
แม่
เป็นผู้ที่เห็นแล้วไปบอกคนอื่นซื้อ
มีแต่แฟนเป็นคนซื้อ บอกคนอื่นซื้อได้แต่เจ้าของนี่ ซื้อบ่มันเป็นยังไงบุญ ดวงบ่ให้ทั้งนี้คือ ดวงให้คนบอกคนอื่นได้
ดวงบอกคนอื่นแต่ดวงซื้อบ่ได้
ว่า เจ้าของซื้อบ่ได้ นี่คือเหตุผลที่อิหยังกะบ่ฮู้จัก
ตรงนี้มันเป็นภูมิ
แต่ก่อนนี่โอ้มันเป็น
เป็นจังไดครับเป็นภูมิ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
บ้านเมืองเก่าบ่ครับตรงนี้
ผู้เฒ่าผู้แก่แต่สมัยก่อนนี่แต่สมัยก่อนนี่
พ่อแม่ เพิ่นบอกให้ฟัง
เพิ่นบอกให้ฟังว่ามันเป็นทางผีผ่าน
ทางผีพาน
อืม
เพราะว่าเส้นทางนี้แต่ก่อนมันเป็นเส้นแบบ งัวผ่าน
อืม
น้ำทางผ่านเครื่องเพิ่น
อืม
ครับ
ผู้ใดไปเฮ็ดอีหยังทางตันนี่เกิดเรื่องเฮ็ดบ่ได้ปล่อยต้องปล่อยทางเส้นนี้ไปตลอดเมื่อก่อนนี่หม่องแถวนี้มันเป็นเดินเอียดมาเลย เดินเพิ่นต้มเกลือแถวนี้แล้วก็มา เฒ่าพอมาขุดหลุม มาขุดหลุมจากเดินเอียดมาเป็นหลุมเก็บน้ำซุมื้อเป็นหลุมเก็บน้ำ
ครับ
สั่งปู่ย่าตายายพุ่นเนาะ
สมังปูโอ้เป็นร้อยๆปีแล้วมั้งเพิ่
แล้วก็ อันนี้เขาเป็น
โอ้จากร้อยปีพันปีเนาะมันก็สะสมถมกันมาเนาะ
นอยู่นี่ สะสมมา
เออตั้งแต่ปีนึงก็เปลี่ยนแปลงหลายเลยเนาะเห็นบ่ครับ
แมน
นี่
แล้ว
มันจากร้อยปีแล้ว
จักร้อยปีแล้วพอมา ช่วงนี้ก็ คือเฒ่ายายบอกว่ามี เจ้าที่เพิ่นซื้ออิหยังก็ ปูดำบ่อยู่นี่
ปูดำ
อืม
แม่นเป็นผู้ชาย
เป็นปูดำเนาะ
คุ้มครองอยู่นี่ แต่เพิ่นพี่สาวมาอยู่ตอนลงมาตอนแรกก็ถือ
เพิ่นแสดงว่าไผบ่อยู่นี่ก็ได้โชคทุกคนตัวนี้เนาะ
จุดธูปขอเพิ่นก็ให้ เพิ่น ได้โชคเกี่ยวคนพี่สาวมาเคยมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่นี่4-5 ปีที่แล้วก็ยังถือ
ครับ
เจ้าของลงมานี่ก็ 7 เดือนนี่ก็ถือทุกงวด
ข
เฮ็ดดีๆ
นาดคนบ่มักซื้อเลขซื้อหวยเพิ่นยังให้
เพิ่นให้
เพิ่นมักให้คนจังซั่น
<laughs> เพิ่นยังให้ เออ
ให้คนจังซั่นแต่เพิ่นให้แต่เจ้าที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นนี่แบบนั้นคือให้แบบ
เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเพิ่นให้จังซี่
ผู้ใดมาอยู่นี่ก็สิเป็น
ให้โชค
ได้โชคเนาะ
ได้โชคหลายคนอยู่เมื่อนั้นบักหมูบ่มาเห็น
เป็น อืม
หาซีบักหมูก็ถือก็หลายหลายตังค์อยู่เด้ล่ะ
คนอยู่ใกล้ๆกันนี่ไอ้ไฮนาอยู่ใกล้กันนี่มาเห็นน้ำมือนั่น
คือบักหมู
ท่านตั้งสูงตั้งศาลให้เพิ่นไปครับนี่
อืม
บ่ทันได้ตั้งศาลเอาแต่จุดไทยไปเพิ่นตอนที่แฟนซื้อ
อืม
ถือ3ตัวตรงๆ2งวด
ครับ
ก็เลยซื้อชุดไทยมาแขวนไว้
อืม
แต่ตอนนี้อีกต้นที่เพิ่นให้หวยดีๆนั้นตายไปแล้ว
อืม
คือล่มพัดมันขาดครึ่ง
ต้นกล้วยเนาะ
ต้นกล้วยขาดครึ่งที่เพิ่นให้ดีๆที่ให้เป็น
ต้น ล่ม ล่มไปต้นหนึ่ง
ครับ
54กับ77น่ะ
แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ต้น
ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่ง
ครับ
แม่น เหลืออยู่ต้นหนึ่ง
พี่น้องเฮา อาจจะเป็นได้โชค
อาจ
นะได้โชคกับเราแล้วเนาะ
รอวันที่ 16 ต้อง
อันนี้เป็นเรื่องเล่า
มาพ่อครั้งแรก
เรื่องเล่าที่
แมนครั้งแรก
ครับ
เขามา
ที่เรามาตามเนาะ
เราก็ถือมาตลอด
ถือมาตลอดแต่หังถือว่าหลายถือแบบ
อืม
บ่ให้คนอื่นหูน้ำนะ
ครับ
คือแฟนนี่เพิ่นสิซื้อทั้งออนไลน์ซื้อทั้งไลน์ทั้งกลุ่มของเพิ่นเล่นกันอยู่
ครับ
บัดนี้
แต่ถือสุงวด
ละถือว่าเป็นการแบ่งปันให้ FC ท่านผู้ชม
กัน
อืม
ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าเฮาหูข่าวเฮาก็ต้องมาตามเพราะว่าเกี่ยวกับตัวเลขเรื่องราวนี่เฮาจะตามให้ FC พี่น้อง
แต่
บอกกันมาโดนแล้ว เลขงวดวันที่16พฤษภาคม68นี่ ลุงอวบมีมักในใจตัวใดนะครับ
มักที่เห็นเนี่ยคือในบกม่วงแหละที่มันเกิดคือ35มักที่สุดคือทดลองไปเฮ็ดเบิ่ง คันโชคดีมีโชคมีลาภก็สิได้
มัก 35
แต่ก็มัก35
มัก35
แม่น
มัก35โตเดียวนี่บ่ครับ
แม่น มัก35ตัวเดียวคือ3
มัก 35ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
มันไม่ขึ้นแต้มลงแต้มตัว
กันตัวร่องก็คือขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งก็คือ25
ครับผม ขึ้นว่าที่เป็นจุดทูบอีกมันบ่
สองตัว
ขอกับแม่ตัวนี้
ก็แม่ตานี่
ว่าจะได้เลขตัวใด
แมน
เดี๋ยวไปจุดทูบขอกันอีกทีนึง
แมน
แต่ว่างวดนี้มัก35แล้ว
35แล้วมักแล้ว
เอาพี่น้อง
เพราะว่าได้จาก ผลหมกม่วงนะ
ครับ
แล้วก็ความฝันของแฟนก็ตรงกันเป๊ะพอดี
ครับผมเอาพี่น้อง
เดี๋
ถ่าเนาะ
ยวไปจุดธูป
ว่าจะได้ตัวใดวะจะตรงกันบ่เนาะ
แมน
ครับแต่เลขเรามักนี่คือ35
35
โอเคครับผมเอาขอบคุณครับ